Ford Ranger Cab ยกสูงรุ่น XLT เกียร์ออโต้กระจังหน้า Raptor อัปเกรดไฟหน้า Mustang คิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดราวหลังคาสีดำด้านนะคะนั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆกับขวัญด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะว่าคันนี้ขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับช่องโปรฟอร์ดและขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับขวัญข้าวช่อง โปรฟอร์ด นะคะ วันนี้นะคะขวัญจะพามาชมรถ Ford Ranger Cab ยกสูงรุ่น XLT เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นตัวรถสีเทาดำค่ะ แต่งเรียบหรูดูแพงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมมาพร้อมกันดีกว่านะคะ มาเลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็น New Model ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ และคันนี้ค่ะยังสามารถลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร บรรทุกได้หนักสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ และช่วงล่างของเราค่ะ ก็ยังเป็นคัสซีขนาดใหญ่ชิ้นเดียวไร้รอยต่อ ทำให้เราบรรทุกได้เยอะและก็หนักมากกว่าปกตินะคะ แถมยังทำให้รถเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ และในส่วนของฝากระโปรงหน้านะคะของเรานะคะ ก็ยังมีโช้คแบบผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ เปิดง่ายๆสะดวกสบายสำหรับคนผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวขวัญเปิดให้ชมนะ เห็นไหมคะ สะดวกสบายค่ะ และห้องเครื่องของเรานะคะ ก็จัดเรียงได้อย่างสวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ New Model ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำพร้อมทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะ คันนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor ทำสีตัวอักษรสีดำด้าน เพื่อให้ match กับสีตัวรถของเรานั่นเองนะคะ และขวัญก็ใส่ไฟ แอล อี ดี เต็มช่องเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้าของเรานะคะและในส่วนของไฟหน้าค่ะ XLT เดิมจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ขวัญก็เพิ่มเติมให้ค่ะ ด้วยการอัปเกรดไฟหน้า Mustang ให้และไฟ Daylight เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ขวัญใส่ครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ เพื่อช่วยให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ เราก็แต่งแบบเรียบๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ คันนี้ขวัญก็ใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะไม่มีการเจาะตัวรถค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวรถของเราจะเป็นรอยเลยนะคะ และถัดลงมาค่ะ XLT ของเรานะคะจะเป็นล้อแอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ใส่คู่ให้กับยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าหกห้า นั่นเองค่ะ ยางตัวนี้ค่ะสามารถขับได้ทางเรียบและทางขรุขระเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ในส่วนของครอบแก้มนะคะ เดิมจะเป็นสีโครเมียมขวัญก็ใส่ครอบให้เป็นสีดำด้านเพื่อให้แมทกับชุดแต่งของเราเองนะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ กระจกมองข้างเราจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะทำให้เราปลอดภัยขณะขับขี่รถด้วยนะคะ และถัดมาค่ะ ข้อมือเปิดสีดำด้านนะคะ ช่วยไม่ให้รถของเราเป็นรอย แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคาสีดำด้านนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็ไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่สามารถยึดติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างเราก็สวยงามนะคะ คันนี้นะคะก็แต่งแบบเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อดีกว่านะคะ กระบะท้ายของเรานะคะคันนี้นะคะ กระบะของเรานะคะ ลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลค่ะทำให้เราสามารถบรรทุกของได้เยอะแล้วก็มากกว่าปกติด้วยนะคะ และในส่วนของไฟท้ายค่ะ ขวัญก็ใส่ข้อไฟท้ายเพิ่มเติมให้นะคะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ และ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังมากถึง สี่ จุดเลยนะคะทำให้เราปลอดภัยขณะที่เราถอยรถนั่นเองค่ะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขวัญพาไปชมภายในของแคปยกสูง เอ็กซ์ แอล ที กันดีกว่านะคะ ตามขวัญมาเลยค่ะ ในส่วนของภายในรุ่นแคป ยกสูง เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ห้องโดยสารก็กว้างขวางมากเลยค่ะ นั่งสะดวกสบายค่ะ แคปสามารถเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลยนะคะ และคันนี้นะคะ เรายังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าน้ำหนักเบาด้วยนะคะ พร้อมทั้งหน้าจอกว้างถึง แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินมาให้ด้วยนะคะ และคันที่ขวัญนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองค่ะ พร้อมทั้ง อันนี้เลยค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ พกพาง่ายสะดวกสบายค่ะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้ว และชมภายในกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันต่อดีกว่านะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เช่นเคยค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเราขวัญก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคนลูกค้านะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดถึง ห้า ปีเลยค่ะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่น รับส่วนลดไปเลยค่ะ หลักแสนค่ะ และฟรีชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขวัญจัดให้เลยค่ะ ดังดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆกับขวัญด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหนถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญก็ต้องขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อยากให้ขวัญรีวิวรถรุ่นไหนชุดแต่งแบบไหน อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจัดให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Yeah.